ครับมามามา เบิ่งในพี่น้องคุณน่ะ ข่อยลาบหมูแม่พี่น้องลาบหมูสูตรโบราณสูตรข่อยเลยแซ่บแซ่บพี่น้องเบิ่งเบิ่งคุณน่ะ มีตับ มีไส้ครับ มีหนัง เฮ็ดอย่างดีเลยพี่น้องคุณน่ะเบิ่งเบิ่งข่อยตักลงมาแล้วเบิ่ง มาครับมาคุณน่ะโอ้โหคุณน่ะพี่น้องคุณเนี่ยคุณน่ะลาบหมูข่อย เบิ่งผักข่อยลวกคุณ คุณผักข่อยพี่น้องมามา มาครับมาโอ้ ของเขาข่อยไพ่ไปดอกพี่น้องข่อยอยากมุ้เจ้าบ่เห็นว่าข่อยไพ่ของเขาข่อยมีเขา <laughs> มาครับมา เฮ็ดอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยสูตรโบราณครับ โดยผมนี่ล่ะคุณน่ะ มาครับมา หอมหัวข่า หัวข่าอ่อน หอมข้าวคั่วหอมน้ำพี่น้อง คุยเอาดอกครับพี่น้อง อยากสดอยู่ นี่แม่พวกเนี้ยพี่น้อง หัวขาอ่อนพี่น้องกินกับแซ่บๆผมซอยใส่ในลาบนะพี่น้องนี่ก็สูตรเด็ดเลยครับ ถามว่าเผ็ดดินี่พี่น้องนี่ ถูกไหมครับถูกไหม ถูกไหม ตักไม่อีกก็ได้ นะครับมากพี่น้อง เดี๋ยวสอนสำคัญของเด้อพี่น้องเด้อ หนูของเขาผม ผู้ซื้อของเขา ยากยาก เขา ส่วนความบานเด้อพี่น้อง ลาบหมู กินอยู่บ้านเฮางานบุญงานทานเนาะ ว่าแม่นบุญก็เฮ็ดกินได้ <laughs> เปิดกาบักเขียนไว้นี่นะเราคุยก่อน ตับกับต้มแล้วก็หอมหอมผมล้างน้ำเกลือล้างหยังอย่างดีพี่น้อง หอมตับบ่ข้าวบ่หืนเบิ่งเบิ่งค่ำนี่เบิ่งเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวค่ำสุดท้ายแล้วครับพี่น้องเด้อ โอ้ คำสุดท้ายคำสุดท้ายพี่น้อง ครับพี่น้องครับ